เรามาเล่นอ่างดอกกรายนะครับ ช่วงบ่ายๆเย็นๆได้2แต้ม
ไม่ เตอร์จะกระจี้เท้าเท่า
แป๊บนึง อาเต้ระวังลูก
สวย
ปลาคาร์ฟ พ่อได้ปลาคาร์ฟ
ปลาใหญ่มาก
มาคันนี้ จับก็บิด
ปลามันเป็นแลมมันถึงทำแบบนี้
อะไร
ถ้าเป็นไร
อยู่ไม่อยู่ อยู่ไม่อยู่
ตัวอะไรวะ ตะเพียนน้อยกว่าไม่รู้
<laughs> ที่ว่า
ถ้าเป็นไร
ลงไปก้อนมาเลยแต่เพียนกิน
ถ้ามันเป็นอะไร
ก็ไม่รู้ถามพ่อหนูดิลูก บอกมันเป็นอะไรถามพ่อหนูเอง
ถ้าเป็นไร
ปลาอะไร
ปลาสวาย
เออ
ปลาตัวใหญ่ ปลายี่สก ปลาสวาย
เหรอ
เฮ้ย
ก็วิ่งไหม
โทรไม่ติดเลยเนี่ย
มีสวิงไหม
โทร ทั้ง
ขอยืมสวิงได้ไหมคะ ปลากรายตัวแรก
เอาครีมในกระเป๋าดำ
เรามาเล่นอ่างดอกกรายนะครับ ช่วงบ่ายๆเย็นๆได้2แต้ม มี 5.6 กิโลกรัมนะครับช่างละ ตัวนี้ 1.75 นะครับ ลงเบ็ดไป2คันนะครับ หมันหมานะครับวันนี้ เดี๋ยวจะกลับแล้วครับ